กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทุกคน เล่นตัวกิจกรรมในแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปจะมีลิ้งก์กิจกรรมนะครับเข้ามาให้เพื่อนทำการเล่นอยู่นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับน่าจะหมดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนะครับของเดือนนี้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมเชิญเพื่อนรับเงินนะครับแล้วก็เราก็สามารถกดเล่นเกมได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมเชิญเพื่อนได้ทั้งหมด53 คนนะครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับหนึ่งที่สำหรับรางวัลสูงสุดนะครับในการกดสุ่มนะครับแล้วก็ จะได้รับเงินนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ100 บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านะครับภายใน 4-5 หมุนนี้นะครับจะได้จำนวนเงิน100 บาทหรือเปล่านะครับเราสามารถกดสปินตรงนี้ได้เลยนะครับ1ที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ อันแรกนะครับเราได้รับเงินมา5 บาทนะครับกดต่อไปเลยนะครับกดเล่นเกมนะครับ1ที่ ครั้งที่2แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับกดสปินเลยนะครับอีก1ที่ นี้นะครับ ก็ลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่อีกนะครับเฮ้ยทุกคนได้กล่องเปล่าทุกคนโอ้ถือว่าดวงไม่ดีนะครับก็กดเล่นใหม่ทุกคน2ครั้งแล้วนะครับเพิ่งได้มา5 บาทนะครับทุกคนก็กดสปินต่ออีก1ที่นะครับเดี๋ยวผมจะกดทั้งหมด5สปินนะครับมาดูกันว่าเราจะได้รับเงินทั้งหมดกี่บาท ครั้งที่3นะครับได้รับเงินมาทั้งหมด2 บาทนะครับกดต่ออีกเลยนะครับกดเล่นเกมนะครับ1ที่ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับก็กดดูนะครับว่าเราจะได้รับ10 บาทหรือเปล่านะครับไม่เอาเยอะมากนะครับ100 บาทนะครับน่าจะไม่ได้นะครับ ครั้งที่4นะครับได้รับ5 บาทก็กดเปิดของขวัญต่อไปนะครับกดเล่นเกมต่อไปนะครับก็เหลือ3 บาทนะครับเราจะสามารถถอนเงินได้ก็กด สปินอีกเลยนะครับ1ที่ลุ้นกันอีกนะครับว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับสำหรับครั้งสุดท้ายเฮ้ยทุกคน หมุนไป5ครั้งนะครับได้กล่องเปล่านะครับ2ครั้งทุกคนถือว่าดวงซวยอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวขอครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับทั้งหมดกี่บาทนะครับสำหรับ6สปินนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องเปล่าอีกหรือเปล่านะครับ กดสปินอีกหนึ่งที่นะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นกันนะครับ ครั้งนี้นะครับได้มา 5 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เราก็สามารถกดแลกเงินได้เลยนะครับ กดแลกเงินนะครับนี่ สำหรับการถอนเงินก็ถอนแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับกิจกรรมในแอป True Money Wallet ใครสนใจเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการเข้ามาเล่นกิจกรรมอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย แต่คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ